จริงปะ
เออ
ไม่มีใครลงเนี่ย
เข้าไม่ทัน
ฮิวจ้าเด็ก
เดี๋ยวกูก็ฮิว15 วิดีกว่า
ๆดีหรอกเพราะว่ามันจะได้ติดสหายนาน
สักพักไม่ติดไอ้เหี้ย
อืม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 
สักพักแม่ง15 วิกูโบกแล้วโบกอีกโบกไม่ติดไอ้เหี้ยซวยสัตว์เลยนะไอ้เหี้ย เนี่ยดวง
ติดมันก็สามารถติดใหม่ซ้ำได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้
ต้องหายบอลพี่ไม่
ต้องหายก่อน
เฮ้ยเฮียเลือด
สามารถทับได้
หายไป1,100ไว้เฮีย
เอาอีกแล้ว
อายแล้วไอ้เหี้ยเลือดหายทุกวัน
เอาอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยหายอีกละ
เนี่ยไม่ติดจริงๆเนี่ยปอไอ้เหี้ยผ่านไป10 วิแล้วกูยังไม่ติดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยหมัดพี่เบนเลือด29,000เองกดเบสิกเนี่ย
ของ ของ
ปกติมัน32,000ไอ้เฮียวันนี้มัน31,000
บัฟปงบัฟปั้นอะไรหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกว่าจะติดหมูเลยแจ็คหมูแจ็ค
อุ้ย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 
หมูไม่ได้
ก็กูพีทให้แล้วไง
อุ้ยทำไมมันบินอย่างนั้นน่ะ
เจโตร
กูเข้าพร้อมมึง
ตัดปั้นเลย
กูเข้าพร้อมเคอย่างงี้
สวยทำไมไปวินต่อ
ปั้นดิ
มึงซอยไปเลยคุมตีปั้นมันอยู่นะ
ไอ้เหี้ยมึงมาตีนินอยู่นั่นแหละไอ้
ห่วยเอ
เสือ้
ย
ผม
ไอ้เสือแม่งคูณนินรัวๆ
ไอ้เหี้ยมันแวะกูอ่ะ
ผมวันนี้อยู่ผมใช้ skill วิ่งผิด
ปั้นครึ่งหลอดตอนเนี้ย
โอ้ ยข้างนอกเยอะจัด
มันต้องเป็นท่าวิ่งอันไหนอ่ะน้องแจ็ค
แจ็คอยู่ตรงวงแดงไอเซโตอยู่วงแดง
ถ้าวิ่งสีฟ้าดิ เฮ้ยใช่เหรอโอ้โหเหี้ยโดนนินว่ะ
หมัดมึงอย่าพึ่งนี้กูจัดท่าวิ่งอยู่
เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อย
หลบ
โอ้ยติดสองโดนล็อกอีกไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไม่ต้องมาเรียนรู้ อาชีพใหม่ แงนมานี่ดิมานี่ดิ
เสียบ้านยัง
ไอ้เหี้ย
มานี่ดีไม่ตายว่ะสัตว์เอ้ย
โอ้ยเฮีย 10+12 10+12ไอ้เฮีย
จอกระตุกไอ้สัตว์
10 12อย่าง
เอื้อ
เอ้า
ง่ายดายจัดแต่เอ้ย
กูนึกว่าปานครบจะไม่โดนจะละ
เอาปั้นไม่ได้วะเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้มันตีเสร็จแล้วมันกลับมาเนี่ย
ก็ใช่เออดิ
ไปดิ
ด้วยเดียว
โอ้โห ไม่ได้ยืนเลยว่ะ
โอ้โหกูหลบที่หายเลยแต่กูก็ตายอยู่ดี
โอ้
แม่งเยอะว่ะไม่ออกปั้นเลยว่ะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นฝูงเลยวะไอ้สัตว์
มันต้องทะลวงมัน
เอ้ามันไม่ตายได้ไงวะ เหี้ย
อุ้ย 38
โอ้ ไม่ได้ใช้
โอ้โหเหี้ยติดพิษกูตายติดพิษกูตายไอ้เหี้ย
โอ้
เอาละ
ไอ้แย่เออไอ้เหี้ยมันไม่ยอมแทงมือมันตายไว้โดน
เฮ้ยเซโตอยู่บ้านมาเลยเล่นนอกเลย
แตก
เกิดความรัก
เออ
ตายตาย มันแตกแล้ว
แก้ปอกูแก้แล้ว
ยืนไม่ ยืนไม่ได้วะ
จะเอาใครวะ
ข้างในบ้านสองตัวแต่ว่าไปตีปั้นเอาไปข้างนอกเลยสวนเลยอย่าเพิ่งเกินหมอ
โอ้โหธนูสี่ตัวเอ้ยธนูสามตัว
ไอ้เหี้ยตีบวก12ไอ้สัตว์เอ้ยใหม่ควย
ไม่มีคำว่าหลบหลีกแทรกซึม
พันกวางไม่หลบอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ก็จริงก็จริง
เกดหมอเกิดหมอ
แต่ผมตีมันไม่ค่อยโดนสักทีนะตอนเล่นธนูอะ
เอ้ย
ในบ้านเคลียร์ใช่ป่ะ
เดี๋ยว
โอ้โหมึงดูมาลุม
รอข้างก่อนเนี่ย
มึงดูจังหวะเมื่อ
ทำแดงแป๊บพี่ชาย
โอ้
กี้ดิตอนมาลุมกินโต๊ะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
หมัดมาหมัดมาบ้าน
โอ้โห สัตว์ มันกำลังเกิดไหม
บ้านโถมเต็มเลยห้าหกตัว
อืม
กูมา
ว่ะ
โอ้โหแม่งติดบทสองไอ้สัตว์
โอ้โห solo queue เหี้ยโดน solo queue ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
มัน10 ตัว
มึงว่าไอ้บังมันคิดว่าตัวเอง
เกิดหมอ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 
หืม
เกิดละมึงว่าไอ้บังมันคิดว่าตัวเอง ทั้งที่ตัวเองโง่ขนาด
เนี่ย
เฮ้ยเสียงพี่ปอหายไปไหนวะ
ทางช้าจัง
มึงก็ว่าเขาเกิน โอ้โหกูเก็บไปสองแล้วกูตายเหี้ยยาแก้กูดาวไอ้สัตว์เอ้ย
แดงอะ
ชอบคิดว่าตัวเอง
ทางนั้นแหละเขาเรียกว่ามีความมั่นใจสูง
ยังไม่มีใครมาเลย
ปั้นปั้นปั้นมาดิ
พอน้าไม่มาแล้วยากิไม่หนุกเลยว่ะ
อยากกินพอมา
ไม่มีท่าวิ่งว่ะ
ไอ้เหี้ยแอบซ่อนไม่บอกใครเหรอทำเมื่อกี้
อืม
เอ้ยอยู่ในซอกไม่บอกใคร
เหี้ยแม่ง
เออ
โดนลุมตีนส้นตีนอย่างเยอะไอ้เหี้ยข้างนอกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้เบอร์สองดีจังวะ
ลูกแก้วกูเบิดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเซ็งว่ะ
ห่วย
ข้างนอกแม่งโคตรมันเลยว่ะไอ้เหี้ย เยสไอ้ใหม่แม่งยังดิ้นได้ไอ้สัตว์ใหม่ยังดิ้นอยู่
มัน
ใหม่ดิ้น
โอ้โหโดนสวนเลยไอ้เหี้ย
เยอะว่ะไอ้เหี้ยธนูแม่งตัวหลังๆแม่งเยอะไอ้สัตว์
เฮ้ย
ว่าเกิดพร้อมกันใหญ่ไหม
มาดิ
โอ้ยอยากแจกใหญ่เลยเหี้ยแจกใหญ่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันยิงกูทีเดียวโดนเลยสัตว์ก็ยิงแม่นเกินไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
มันวิ่งอ้อมปั้นเราทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์นี่ทับซักทักษิณานุปทานเหรอ
รอ มารอกูอีกโต
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ทีหลังมึงต้องหมู่ไว้เพื่อนถ้าพวกกูเข้าพร้อมมึงอ่ะ มันจะดีมากเลยเพื่อน
กูดึงปั้นออกมาให้ละ
เออ
ไอ้เหี้ยบวก12
ดึงกลับมา
มีนินอะไปเก็บโพไม่ได้
อืม
เดี๋ยวเอ้ยมีหมาเซตโต้
ทำไมตัวกูไม่ตีวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปดิ
เอาใครอ่ะ ทำไมฮันกลางวิ่งไวไหววะไอ้เหี้ย
ก็มันคือหัน
นั่นดิ
โอ้กูตายเหี้ย
โอ้โหกูโดนเซตโต้มาซ้อนอีก
โอ้ย
โอ้ติดบทสองไอ้เหี้ย
เหี้ยมันจ้องกูเลยว่ะไอ้เหี้ยมันล็อกกูเลยว่ะไอ้เหี้ย
แมวจินตีธรรมดาเมื่อกี้
เอา เอาธนูปุ๊บล็อกปั๊บไอ้สัตว์
โอ้ห่วยอะไรเนี่ย
เหี้ยกูพิษจุ่มแม่งได้ลูกแก้วมา5 ลูกแล้วมาเหี้ย
ยังไม่เห็นแม่งตีกูเลยไอ้สัตว์ หน้าหี
โอ้โหตีไม่ติดปาน
อืม
ไอ้เหี้ยติดบวก 12ไอ้สัตว์เอ้ยโด่งตายเหรอวะไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
ติดปืนอะไรเลยวะ
กูพลิกตามเลยเองเมื่อกี้เหี้ย
อืม
ว่าไปไม่
โอ้โห
เยอะ เกิดบ้าน
ไม่โดนวะ
โว้ยเอ้ยกูเล่นหมัดเที่ยอะไรของกูเนี่ย
เนี่ยไม่โดน
หนึ่งชีวิตตลอดเลยวะแม่ง
นี่ไงพี่โอ้โหไอ้เหี้ยแก้หมดเลยไอ้สัตว์อ้าวเหี้ย
พี่ ต้องหา
แม่ทัพมันตาย
ต้องหา ต้องล้วงเว้ย
ดวงไม่ได้
ลงไม่ได้
ล้วงไม่ได้เว้ยตัวโซนหลังมันเยอะมากเลยทั้งหมัด
แบบมันเล่นกันเป็นกลุ่มมันดูดิ
เยอะ
เล่น
ทั้ง
เป็นก้อนไอ้เหี้ย
กันเป็นกลุ่มตอนเนี้ย
อย่างกระทับสามก๊กไอ้สัตว์ยันแม่
อืม
หมายช่วยอยู่
น้องคนนั้นไม่ตายด้วยเราต้องแก่ทีละนิดทีละนิดแต่แก่ไม่ได้เว้ยเราธนูมีตัวเดียวเงี้ย แต่เป็นแม่ทัพไอ้สัตว์
จากหนึ่งโอ้ยไม่แตก25โอ้โห
แก่แล้ว แก่แล้วแก่แล้ว
โหยเอ้ย
เออแปลงไปช่วยอากิ
โอ้โหโดนฮานอีกไอ้เหี้ย
เอา ไอสัตว์กูจนตาย
ไอ้เหี้ยเตะกูทีเดียวโดนเลยสัตว์ห่วยเอ้ย
แม่งมีฮานอยู่ตรงนั้นอีก สัตว์เอ้ย
โอ้โหกูไม่แดงไอ้ที่ยิงทันไม่ตาย
มันทำแดงอยู่ข้างในบ้าน
อืมเราก็ต้องทำเหมือนกัน
ไปตอนนี้ก็โดนเสิร์ฟเลยแต่กูจะไป
อืม
ไปดีมึงไม่มีแดงไอสัตว์
กูอยากโดนเสิร์ฟ
เออ นี่มึงไม่แวะตรงนี้ก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยเออมาพิษตรงนี้ดิ
แวะไหนอะ กูวิ่งเข้ามาในบ้านนี่กูตายแล้ว
เออ
โอ้หลบหลีกแซกเสือม
สัตว์
หมุนแม่งไปไม่ตายเฮีย
โอ้โหกำลังจิตใจออกด้วยแจ็คไอ้เหี้ยเมื่อกี้
มาแล้วไอ้สัตว์มาเต็ม
ไอ้เหี้ยโดนสวน
มันมาแล้ว
เลยโอ้
ทางไงไอ้สัตว์
เอาใคร เอาบังแล้วกัน
ใช่
โอ้กูตีบวก12กูแตกแล้วนั่นไง 26,000 กูตาย
อ๋อ
แล้วมันก็ปล่อยหมัดโซโล่กูไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปล่อย
ช่วยไม่ได้
มันเข้าไป
แก้กูแก้กู
บวก12แล้ว แก้อะไรมึงไม่ได้ติดอะไร
โอ้โหเหี้ยแม่งลุมกูเลยสัตว์
โอ้โหโอ้โห
ถอยมา
โอ้ย โอ้ย
จบจับจบจับ
โอ้โหนินจา
มันนะเว้ยเหี้ยมันอยู่นะสูสีอยู่
ไม่มีจังหวะตีปั้นเลยเฮีย
เออเราไม่มีจังหวะ
โค
โอ้โ
เลย
กับคิงฟิตยืนคู่ตลอดเลยอะ
ห ไอ้เฮียเลข30,000ขึ้นเรียงเลยสัตว์
โอ้โห ตีบวก12สองรอบติดเลยอ่ะ กูจะ
ตามกูมา
เอาโอ้โห
ซวยไปไหนเนี่ย
ตามกูมา
กูซวยหรือมันดวงดีวะไอ้เหี้ย
โอ้หมัด อาชีพหน้าหีนะอาชีพเพี้ยเนี่ย
ไอสัตว์เอ้ย
โอ้โหรอบที่สาม
เป็นไร
ที่บวก12อะดิ
เดี๋ยวไอ้โพต้องเกิดมาแทงกูแน่เลยว่ะเฮีย
เยอะชิบหาย
กูแอบหลังกระถางกันแอบซอก
โอ้โหทั้งล็อกทั้งโอ้โห
แอบซอกไม่บอกใครกันไอ้เฮีย
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เดี๋ยวแม่ง
นั่นไงมันมาแล้วไอ้
ไปไหนเพื่อนไปไหนหมด
เยอะ
สัตว์
ไอสัตว์
หายเฮีย
โพมันมาแล้วไอ้เหี้ยแอบ
เพื่อนไปไหนหมด
ทำอะไรไม่ได้
ซอกไม่บอกใครเอื้อ
ตายดิ
เฮ้ยแล้วทำไมตัวกูว้ามานี่ได้ไงอะไอ้เหี้ย
แก้กู
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ตัวกูอยู่หลังกระถางเว้ยแล้วมันยิงกูตีบนสองกูว้าออกมาข้างนอกเฉยเลย
มาไปไหน
ว้าไปหาตัวมัน เหมือนอารมณ์เหมือนตอนที่เราโดนหมัดล็อกอ่ะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัง
โดนยิงไงเลย
เออเดี๋ยวลองดูดินาทีที่8เหี้ย
กูต้องเดินติด
หลบไปไหนสัตว์
เออเออเออ
ไอ้เหี้ย แม่ง
แจ็คกุ้ง
โอ้
กูสักแอบซ่อนไม่บอกใคร
ร้องไม่ถึง
ธนูสามตัวเดี่ยวแม่งยิงกูอยู่นั่นแหละ
แล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ว่ะพี่เอกมันแบบมันยืนกองกันอะ
ที่ผ่านแล้
ถ้าเราฆ่าหนึ่งอีกสองตัวแม่งฆ่าเราอะ
วมาล็อกกู
พอยิงไปกั้นใจยิงไป
ยิงแล้วยิงแล้ว
ข่วยอะไรไอ้เหี้ย
นี่โหแปลงเธอมาได้ทันเวลา
นี่ไง
ตัวจะ
แล้วทีนี้ใครช่วยกู
หมัดด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้านนะเกิดบ้านหน่อยนะเกิดบ้านหน่อยนะโดนไถ่บ้าน
เออ
เอาดิยากิโอ้โ
เกิด
บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์
หยากิแลนกูก็ตายดิ
ควยกูตายเหี้ย
แลนเหี้ยอะไรล่ะกูตาย
โอ้โหที่ยังเยอะเลย
ตัวพิษตายสัตว์
เหี้ยมันจัด
หมดยังบ้านอ่ะ
เนี่ยหมดแล้วนะ
บ้านหมดแล้วบ้านเคลียร์
หมดแล้ว ป่วยโดนพิษตายเข้าส้นตีนเลย
อ้าววิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
เออวิ่งกลับไอ้สัตว์
หน้าหีจัดอะ
เฮ้ยหมอมาเกิดนอกเลยว่ะเฮียเฮ้ยคิงคิงฟิตคิงฟิต
ไอ้สัตว์เอ้ย
คิงฟิต โอ้โหไอสัตว์ฮันแม่งปานขึ้นขนาดนี้ไอ้เหี้ยไม่กดยานี่ฮันเตะกูทีเดียวโดนตลอดอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้กูดิ
แล้วกูเข้าข้างหลังไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
บ้านหน่อยบ้านหน่อย
ได้ก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
พี่เดี๋ยวต้องเล่นหาอ้อมๆไปอ่ะ
ไม่ได้เว้ยแจ็คมันยืนรวมกันเสมอเว้ย
ไปไป
โอ้ถ้าวิ่งกูบักอีกไอ้คุยเอ้ย แดงกระมดสัตว์
น้องคนนั้น
ไอ้สัตว์ธนูยิงกูตายก่อน
น้องคนนั้น น้องคนนั้น
ถ้าวิ่งก็บ้าคุยอะไรเข้ามาอีกแล้ว
อันนี้เข้าไป
เอ้ยมัน
เข้าป่าเข้าไป
โอ้
ต้องเป็นปานสีลุงปะถึงจะเตะตายอะปานสีอะไรวะ
ไม่ปลาสีส้ม
ส้มเหรอโอเคโอเค
โลหิตวายฟ้าน่ะ
เอกเพชรกูดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ถ้ากูวิ่งเข้ามาแทงน้องคนนั้นน่ะแทงแล้วตายแทงแล้วตาย
มึงล็อกตัว
แม่ง timing กูมาเตะอิธนูนี่คิงฟิชเชอร์เกิดหน้ากูไอ้มาหน้ากูพอดีเลยสัส
เฮ้ยนินจามาแจ็ครอก่อนดิเดี๋ยวกูเกิดแล้ว
เออ
ก็
เยกิสู้ๆ
โอ้คุย
ไม่ทันเลยไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
ห่วยเอ้ยแบแบ็ก
เลย
ฮันกวางแม่งเตะตัดขากูรัวๆเลยสัส
เป็นที่ผมแน่เลยว่ะผมเตะนินหลบหลีกตลอดเลยอะ
หมอเกิดหมอเกิดหมอเกิดหมอ
สัตว์มันทำไมมันต่างกันเลยวะไอ้เหี้ยมันเตะกูเนี่ยโดนแล้วโดนอีกไอ้สัส
มานี่ดี
ได้ไงวะเนี่ยกูไอ้สัตว์
โอ้โหแม่ง เตะนี้
ป๊าบ
ข่วยเอ้ยไม่เข้า
ป๊าบ
โอ้โห มัวแต่ตี
บวก12อีกแล้วไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรกับบวก 12เนี่ย
อือหือ
ไม่ไหวว่ะบูลอน ยืนสู้ไม่ได้ว่ะ
เรามีกี่ตัวไว้เฮีย โอ้ยเรามี7ตัวเอง
เดี๋ยวเราให้นับตอนจบเหรอ
กูอ้อมไปน้องโด่งจะตาดีไหม
โอ้
มันมี 11
เนี่ย พี่แปง
โอ้โห
ไหว
บวก12เยอะไปวะ
อือหือข่วย
ใน3 นาทีไม่ต้องตีแล้วมั้ง
มานี่ดิ
มันจะแก้หมอไหมเนี่ย
โอ้โหโดนแมยูจินยิงตุย
ไม่แก้ไป เฮียพุ่งไม่ไปซาสภาพโพเกิดแล้วเนี่ยกูว่าแล้วมาเต็มเลยเฮีย อ่ะแต่กูแทงไอ้เฮียนี่ตายว่ะสัตว์ <laughs> แม่งไม่มีซอยกูหลบเลยเฮีย
โอ้ย
ตัดไป
โอ้โห
โอ้โดนธนูยิง
ข้างหลังไอ้โปะแปง
กูโทษทีว่า
โอ้โหโอ้โห
หลังไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ยมึงกระชากคอเสื้อกูไม่ทันนะเอ๋เมื่อกี้
ธนูกับบัตรนี่ บ้า
เยอะชิบหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันติดบวก12กูไปเสือกกดฟันแม่งน่ากดพิษที่หายเมื่อกี้
เนี่ยฮานูแม่งก็เยอะเกินไอ้สัตว์
นี่ไม่ยากรชิบหาย
ป้าปู ป้าปู
โอ้ป่วยปามีด อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยขยับไม่ได้วะสัตว์
เนี่ยหมัดไม่สู้นินไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาแม่ทัพดินะเพื่อน เฮ้ยใหม่ช็อตนี้แหละเราจะเป็นตำนานโอ้โห มีดเข้าหน้ากูกำลังหมุน
เย็ดแม่
สวยกันเมื่อกี้กำลังหมุนตัวเลยเฮียเมื่อกี้
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเยอะเดียวไอ้สัตว์
ทำยังไงอะ ทำ
ตบแม่งดิทีละตัวไอ้สัตว์
ทำ
เลี้ยงหน้า
โอ้ยตีธรรมดาทำไม
เลี้ยงหน้าเข้ามาเลยพวกมึงอ่ะ
โอ้ยกูสมอง
โพไซดอน โพไซดอน อ้าวตายคู่ตายหมดเลยเฮียปอยิงไอ้สัตว์เลย นี่ไงปอกูช่วยแล้วโอ้ยบวก12ช่วยชีวิตไอ้เหี้ย แม่งดวงดีชิบหาย เอาน้องคนนั้นไอ้สัตว์น้องคนนั้นทำไม
ยิงกู เยี่ยมยิงกูไอ้สัส
ไอ้มึงเฮียรีบวิ่งไปไหนกันวะขอดูหน่อยดิ ดูยากิดีกว่า ยากิขอดูหน่อยแล้วกูจะช่วยมึงเอง
จะจบแล้วไอสัตว์เร็ว
โอ้ข่วยเอ้ยตีเกินเลือดกูมาเท่าไหร่เนี่ยทำไมกูตาย
อ้าวไอ้สัตว์มันยืนอยู่เฉยๆ
ข้างหลังไงมันยิงข้างหลังไง
ไอ้เหี้ยหมัด
มีหมัดเดียวข้างหลัง
อ้อม
เกิดบ้านแม่งลืมเลย
เอาแค่10 วิ
จังหวะนี้
ไม่แทง2-2วะ
จังหวะทำแต้มเหรอวิ่งเข้ามากันเต็มเลย
โอ้เคียนี่ล็อกกูอีกอีเวน
ชนะเฮ้ย
ชนะเฮีย
ชนะครับผม ชนะครับผม
ชนะก็เฮียแล้ว
ไม่ได้เล่นเอปะต่อปะ
ได้ขอไปขี้แป๊บ